สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันลึกๆหน่อยเนาะว่าด้วยเรื่องการสังเกตเจตนาจริง ๆ ของคนรอบตัวเรา
ค่ะว่าใครกันแน่ที่แบบหวังดีกับเราจริง ๆ เป้าหมายคืออยากจะลองกลั่นเอาสัญญาณสำคัญสำคัญออกมาดู
ใช่ครับ เพื่อจะได้เลือกสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ๆ ได้ แล้วก็ปกป้องตัวเองด้วย
เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะยุคนี้ เพราะการแยกแยะความจริงใจกับการเข้ามาเพื่อผลประโยชน์เนี่ยเอ่อมันต้องสังเกตกันดีๆ
ครับผม
เพื่อใจเราเองด้วยเลยค่ะ มาดูสัญญาณแรกที่บทความเขาเน้นเลยคือเรื่องความสม่ำเสมอ
ความสม่ำเสมอ อันนี้ไม่ได้หมายถึงแค่ว่าเจอกันบ่อยๆ ใช่ไหมครับ น่าจะลึกกว่านั้น
ใช่ค่ะ คือบทความเขาพูดถึงความน่าเชื่อถืออะค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่เราเจอเรื่องยากๆ
อ๋อ
คนที่หวังดีจริง ๆ เนี่ย เขาจะยังเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่แค่ตอนเราสบายดี หรือตอนที่เรามีอะไรให้เขา
ครับ
แต่เขาจะยังอยู่ตรงนั้น แม้ในวันที่สถานการณ์มันไม่ค่อยดี หรือวันที่เราอาจจะไม่มีอะไรจะให้เลย
เข้าใจเลยครับ เหมือนเป็นบททดสอบสำคัญเลยเนาะ ไม่ใช่แค่เพื่อนกินที่พอเราลำบากก็หายไป
ใช่เลยค่ะ ความคงเส้นคงวานี่แหละ
แล้วอีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจมากคือเรื่องการฟังอย่างตั้งใจครับ
อันเนี้ยต่างจากการแค่ได้ยินชัดเจนเลย
จริงค่ะ คือบทความเขาชี้ว่าการฟังแบบนี้มันคือการฟังเพื่อทำความเข้าใจจริงๆ
อืม
พยายามจับความรู้สึก จับประเด็น ไม่ใช่แค่รอจังหวะเอ่อจะพูดเรื่องตัวเองแทรก
หรือฟังไปงั้นๆ แต่สุดท้ายก็ทำตามใจตัวเองอยู่ดี
ถูกต้องครับ มันคือความพยายามจะเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายจริง ๆ อาจจะมีการถามเพื่อความชัดเจนขึ้น
เช่นแบบฟังดูเหมือนเรื่องนี้ทำให้กังวลเนอะอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย เป็นการสะท้อนให้เขารู้ว่าเราฟังอยู่จริง
การฟังแบบนี้นี่เองที่ทำให้เรารู้สึกว่า เออ เขาให้ความสำคัญกับเราจริง ๆ ซึ่งก็น่าจะโยงไปถึงเรื่องการเคารพขอบเขตส่วนตัวด้วยไหมคะ
ๆ แน่นอนเลยครับ คนที่หวังดีและฟังเราจริง ๆ นะคะ เขาจะไม่ล้ำเส้น
ค่ะ
จะไม่มาคาดคั้นเรื่องส่วนตัวที่เราอาจจะอึดอัด หรือกดดันให้เราทำในสิ่งที่เรายังไม่พร้อม
อืม ไม่บังคับ ใช่ค่ะ เขาจะให้เกียรติพื้นที่ ให้เกียรติเวลาของเรา การเคารพขอบเขตเนี่ยแหละค่ะ เป็นพื้นฐานสำคัญเลย
แล้วเรื่องการแสดงออกล่ะครับ เหมือนบทความก็ให้ความสำคัญกับการกระทำมากกว่าแค่คำพูด
ถูกต้องค่ะ เพราะคำพูดสวยหรูใครๆก็พูดได้เนอะ
ครับผม
แต่การกระทำนี่สิคะคือหลักฐานที่ชัดเจน บทความเขาเน้นให้ดูที่การลงมือทำเล็กๆ น้อยๆ
อืม เช่น
เช่น การช่วยเหลือโดยที่เราอาจจะยังไม่ได้ร้องขอ หรือการอยู่เคียงข้างเราเงียบๆตอนเราแย่ๆ
อ๋อ
นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ความหวังดีได้ดีกว่าคำหวานใดๆเลยค่ะ ถ้าคำพูดกับการกระทำมันสวนทางกันบ่อยๆ อันนี้น่าจะเป็นสัญญาณเตือนแล้ว
ครับผม ซึ่งเรื่องการช่วยเหลือนี่ก็มีรายละเอียดอีกนะครับว่าควรจะเป็นการช่วยเหลือที่ไม่หวังผลตอบแทน
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ การช่วยเหลือที่มาจากใจจริง คือการให้โดยไม่ได้คาดหวังอะไรกลับคืนมา
ไม่ทวงบุญคุณ
ใช่ค่ะ ไม่มีการทวงบุญคุณ ไม่สร้างเงื่อนไขหรือทำให้เรารู้สึกว่าเป็นหนี้บุญคุณเขา
เป้าหมายคือความสบายใจของผู้รับจริง ๆ
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของผู้ให้เลย
มีอีกเรื่องที่ผมว่าละเอียดอ่อนแต่บทความก็พูดถึงคือคำติชมอย่างสร้างสรรค์ครับ
ค่ะ อันนี้ก็สำคัญ คนที่หวังดีกับเราจริงๆอะค่ะ เขากล้าที่จะพูดความจริงหรือสะท้อนความคิดเห็นตรงๆนะ
แต่
แต่จะทำด้วยความปรารถนาดีจริง ๆ ค่ะ คือมุ่งให้เราได้พัฒนาตัวเองไม่ใช่การตำหนิเพื่อทำลายความมั่นใจ หรือพูดให้อับอาย
อ๋อ คือเจตนาคืออยากให้เราดีขึ้นไม่ใช่การตัดสิน
ใช่เลยค่ะ จุดสำคัญคือเจตนาตรงนั้น
และข้อสุดท้ายที่ผมว่าชัดเจนที่สุดเลยคือ การอยู่เคียงข้างในช่วงเวลาท้าทาย
อันนี้คือบทพิสูจน์ของจริงเลยค่ะ บทความเขาบอกว่า คนที่หวังดีจริง ๆ จะปรากฏตัวและเป็นที่พึ่งให้เราได้ในยามที่เราเจอเรื่องยาก
ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ เรื่องงาน เรื่องครอบครัว
ๆ ใช่ค่ะ การสนับสนุนก็ไม่ใช่แค่คำพูดปลอบใจลอยๆนะคะ แต่รวมถึงการลงมือช่วยเหลือจริง ๆ เท่าที่เขาจะทำได้
หรือแม้แต่การนั่งฟังเฉยๆอย่างอดทน ก็ถือว่าช่วยได้มากแล้ว
มากๆเลยค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นสัญญาณดีๆเนาะแต่บทความก็เตือนให้สังเกตสัญญาณอันตรายด้วยเหมือนกัน
แน่นอนค่ะ สัญชาตญาณเราสำคัญนะคะ ถ้าความสัมพันธ์ไหนที่อยู่ด้วยเรารู้สึกอึดอัด ไม่สมดุล
อืม รู้สึกมันถูกเอาเปรียบตลอด
หรือรู้สึกเหนื่อยใจตลอดเวลา อันนั้นอาจจะเป็นสัญญาณว่าความสัมพันธ์นี้อ่าอาจจะไม่ดีต่อสุขภาพใจเราเท่าไหร่
ก็ควรจะต้องพิจารณาทบทวน หรืออาจจะต้องสร้างระยะห่างบ้าง
ใช่ค่ะ ประเมินใหม่เพื่อตัวเราเอง
สรุปแล้วการจะดูว่าใครหวังดีกับเราจริง ๆ เนี่ย ต้องอาศัยการสังเกตหลาย ๆ อย่างรวมกันเลยนะครับ
ค่ะ ทั้งความสม่ำเสมอ การฟัง การเคารพ การกระทำ การช่วยเหลือ คำแนะนำ แล้วก็การอยู่เคียงข้างในยามยาก
การที่เราตระหนักรู้สัญญาณพวกนี้ ก็จะช่วยให้เราเลือกคบคนได้อย่างเข้าใจมากขึ้น ปกป้องใจเราได้ดีขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ เหมือนสร้างกรอบป้องกันให้ใจเรา แล้วก็เลือกแต่ความสัมพันธ์ดีๆ ที่จะนำพลังบวกเข้ามาในชีวิต
ก่อนจะจบกันวันนี้ ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันเล่น ๆ ดูนะครับ
ค่ะ
คือนอกจากเราจะใช้หลักการพวกนี้สังเกตคนอื่นแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราลองเอาหลักการเดียวกันนี้ มาปรับใช้กับการกระทำของเราเองบ้างล่ะครับ ในความสัมพันธ์ที่เราให้ความสำคัญอยู่
อืม น่าสนใจค่ะ
มันจะช่วยเสริมสร้างความผูกพันเหล่านั้น ให้มันลึกซึ้งให้มันแข็งแกร่งขึ้นได้ยังไงบ้าง ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ